ดีครับผมวันนี้มา อยู่ที่ปราสาทมัตสึโมโตะครับ วันนี้ บรรยากาศเย็นครับ สบายสบายหน่อย นี่ครับก็ เย็นมากครับบรรยากาศดีครับผม ปราสาทมัตสึโมโตะ จังหวัด นากาโนะครับผม ถ้าใครมาจังหวัดนากาโนะ ไม่มาปราสาทมัด ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ คนไทยก็เยอะอยู่ครับ ช่วงนี้ ครับ คนมาท่องเที่ยวก็เยอะอยู่ครับวันนี้เยอะ ลมแรงมากครับผมอากาศเย็นครับ ดูครับปลาคาร์ฟครับ ปลาคาร์ฟตัวใหญ่มาก ปลาคาร์ฟตัวใหญ่มาก ใช่ น่าจะเปลี่ยน น้ำใหม่ ใช่ไหม บรรยากาศดีมากครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมครับ